วันนี้นะคะพี่หน่องจะไปพาพวกเราไปเที่ยวที่ Trafalgar Square กันนะคะ เดี๋ยวเราติดตามดูนะคะว่า Trafalgar Square มีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ การเดินทางของเรานะคะพี่หน่องเดินทางผ่านรถบัสนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยรถไฟนะคะ แล้วหลังจากที่เรานั่งรถไฟขบวนนี้นะคะ เพื่อที่จะไปที่ Waterloo Station นะคะ พี่หน่องก็ซื้อตั๋วนะคะ เป็นตั๋ว One day traveling card London แบ่งเป็นด้วยกันหลายโซนนะคะ พี่บ้านพี่หน่งเนี่ยอยู่ในโซนที่ หก นะคะ ซึ่งถ้าเราซื้อเป็นตั๋ว One day traveling card เนี่ย เอ่อ ก็จะสามารถเดินทางทั้งทางรถไฟนะคะ ทั้งทางบัส
This is Clapham Junction.
แล้วก็ Underground ได้
This train is for London Waterloo only.
เดี๋ยวเรานะคะ พอเราซื้อตั๋วใบนี้เราสามารถจองผ่าน Oyster เว็บไซต์ หรือเราสามารถที่จะซื้อโดยตรงประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ รถไฟก็จะจอดใน station ต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะให้ใบเสร็จเรามานะคะ ที่นี่เป็น cashless society นะคะ ก็คือไม่ได้รับเงินสดนะคะ ต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ หรือเอ่อบางบางที่ก็เป็นเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันนะคะ จ่ายผ่านแอปพลิเคชันนะคะ บางทีเราไปทานข้าวหรือไปไปผับหรือไปอะไรเนี่ยนะคะ ต้องต้องจองเครื่องดื่มก่อนนะคะ หมายถึงพอเราไปถึงแล้วเราจองเครื่องดื่มแล้วก็จ่ายผ่านแอปพลิเคชันอย่างที่เมื่อวานที่พี่หนกไปนะ คะ
If you see something that doesn't look right,
เอ่อ Bear Hotel นะคะ
speak to a member of staff or text the British Transport Police on six one zero one six.
เขาก็จะ มีความต้องเตือนอยู่ตลอด เวลานะคะเพื่อความปลอดภัย
We'll sort it. See it,
เดี๋ยวพอเราไปถึงแล้วนะคะวันนี้
say it, sort it.
One day traveling card พี่หน่งไปตรงช่วงเวลาที่ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนนะคะ เป็น off peak นะคะ ก็คือเดินทางประมาณเที่ยงวันนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ปอนด์เก้าสิบ พี นะคะ ก็ตีซะ สิบสี่ ปอนด์
We want everyone travelling with us to feel safe.
คูณสี่สิบ สามบาทนะคะก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ
Unless you're exempt, please wear a face covering on our trains and at our stations.
ก็ แต่เราเดิน ทางได้ได้ ได้ทั่วเลยนะคะ
Please remember to socially distance where possible.
ในในทุกโซนของลอนดอนนะคะ ก็อาจจะประหยัดสำหรับถ้าเราจะไปหลายที่นะคะ เดินทางหลายที่นะคะ ก็ก็คุ้มกว่าที่เราจะซื้อเป็น One day traveling card นะคะ จองผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ หรือซื้อผ่านที่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ก็ได้ เขาก็จะมีเวลาที่เร่งด่วนกับเวลาไม่เร่งด่วนนะคะ เวลาเร่งด่วนก็คือช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่เช้าไปจนถึง เก้าโมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เวลานั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ หลัง เก้าโมงครึ่งหรือ สิบโมงก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้จะใช้ได้จนถึงเที่ยงคืนนะคะ หมดที่ประมาณเวลาเที่ยงคืน วันต่อไปใช้ไม่ได้แล้วหมดอายุนะคะ ก็คือ one day จริงๆนะคะ สำหรับคนที่ไปทานข้าวหรือว่าจะไปเที่ยวนะคะ Night Life ก็ต้องกลับก่อนเที่ยงคืนนะคะ ถ้าจะใช้บัตรนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันหลายๆที่ เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันต่อไปนะคะ ว่าพี่หน่งเดินทางยังไงไปแบบไหนนะคะ สะดวกสบายไหม รถไฟเขาค่อนข้างออกตรงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนไทยที่มาเดินทางด้วยตัวเองนะคะ หรือครอบครัวขอความกรุณาต้องมาให้ตรงเวลาก่อนเวลาด้วยนะคะ รถไฟไม่รอเรานะคะ เราต้องตรงเวลาตรงมากๆด้วยนะคะ จะแบบเหมือน หวานเย็นแบบบ้านเราไม่ได้นะคะ เขาไม่รอเรานะคะ แต่ว่าเนื่องจากรถไฟเขาจะมีขบวนค่อนข้างถี่นะคะเราตกเครื่องนี้เราจะนั่งขบวนต่อไปได้นะคะสำหรับ Waterloo Station นะคะ แต่วันนี้ไปก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ viewer ที่ติดตามชมนะคะ เที่ยวไปด้วยกันนะคะ chill ๆสไตล์คนอังกฤษนะคะ By Air p'nong ค่ะ สวัสดีค่ะ